สวัสดีสวัสดีครับผม ไปแล้วพี่น้อง
มันเจ้าหูที่โทรศัพท์เด้อ
นี่สิแวะไปครับลุงน้ำครับผม ฝนตกได้พี่นี่พี่น้องเลย ฝนตกปล่อยๆครับ ถนนจืดนี่ฝนตกได้พี่น้อง ฝนตกลินลิน หอมกลิ่นไอฝน หิมะละลายมันสิ อันนี้บ่นี่พี่น้องเลย สิเป็น ฤดู ร้อนก็สิเข้ามาแล้วมั้งผมว่า
นี่ละเขาเอิ้นลูกร้อนมืออื่นนี่ มันสิมื่นได้ตอนเช้านี่
บรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้อง อีกเหมือนเคยครับหิมะก็เดินละลายแล้วพี่น้องเอ้ยละลายแล้วมันก็แข็งคือเก่าครับพี่น้องเพราะว่าเดือนมกรา พี่น้องเอ้ยที่ข้างหน้าผมเนี่ยร้านสรรพสินค้านะครับนี่ ซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อยังอยู่บ่ห้อง
บ่ มันครบหมดแล้วอยู่หั่น มาเด้อ อยู่หน้า อยู่ข้างหน้าเลย เมียนหน้าอีกาเนี่ยทางหน้าอีกาเลย มองทางเข้า มองตู้จนใหม่เหลืองๆเนี่ย
จอด อันนี้รถเข็นได้พี่น้องรถเข็นผู้ใดสิไปซื้อของซื้อหยังก็ได้ครับผม
โอ้เพิ่นมีหอบขยะอันถ่ายให้เขาเบิ่งเจ้าเบิ่งล้นแกเขาหอบไปเอาเงินเด่น
มีรถเข็น โอ้มาแล้วครับ นี่บ่ เห็นบ่
หอบถุงไปเอาเงินนั่นเขาเจ้าไปเก็บถุงมาจากใส่บอน
อ๋อสวัสดีครับเฮีย
บ่ต่ำกว่าสองสามร้อยพุ่นละแกหอบไปสองสามถุงหัน
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่วะ
น้อยออดเจ้าเห็นบ่บอกอันนั้นหอบถุง
นั่นน่ะ
มันบ่แม่นเสื้อผ้ามันแน่นกระป๋อง
ไปพันตาล กระป๋องไปพันตาลเด่น
เออ ดังคุกคักคุกคักอยู่เนาะ
วันตา
อืม
นี่ครับ ที่จอดรถของห้างเมืองนี่พี่น้อง หิมะก็เริ่มสิละลายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ถนนมันมื่นพาค่อยเลยไปเอาของอยู่คูบก่อนเดินแล้วจังมาเข้าบ้าน
เจ้าของกลุ่มมา
คูบบ้านเฮา
อืม
เพราะว่าถนนมันมื่นของมันหนัก ไปยกให้ค่อยหน่อย
จัดให้
มื่นใส่เกือบตะปูมาบ่ค่อยมื่นของเมื่อวานนี้
ลบสามองศาได้ไหม
ลูกพี่แอนไหลสดเด้อ
เนาะบอก
ว่าจะได้เตือตะปูซื้อบ่เปลี่ยนดอก
ใส่เกือบตะปูมา
เออก็บอกเรื่องใส่เกือบตะปูนี่ล่ะว่าลูกพี่แอนไหลสดฉันบอก
บ่ผิด บ่ผิดกฎดอก บ่บ่ผิดกฎดอก
มันสิผิดกฎการไหลสดอยู่บ่ไปทั่ว
คิดอยู่อ่ะ
บ่เลย
ได้เกิดตะปูอ่ะ
บ่แม่นกันเว้าอย่างอื่นมา
แกมีแรงบันดาลใจในอันนี้
โอ้ยว่าแล้ว แฟนคลับเนี่ย
<laughs> อันไปย้อนเบิ่งค่อยไปย้อนเบิ่งอันคลิปเก่าๆค่อย
เขาไลฟ์สดอยู่เด้อเขาไลฟ์
ของไผ
ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆเจ้าเนาะไปซับไก่อยู่ในหิมะก็มีเนาะ
อืม ว่ามันต้องสู้ เด้อ จักหมื่นหนึ่งนะแม่
อัน อีหยังก็เราซื้อหยังก็เนาะ แฟนพี่แตนเราซื้อหยังว่าจำซื้อเรานิกิรัต
อืม
เราว่าโอ้อันผัวเจ้าเฮ็ดยูทูบเบอร์ อันเจ้าก็มีเงินหลายเนาะผัวเจ้าเป็นยูทูบเบอร์ซั่นเด้ <laughs> ค่อยก็เลยว่าอ๋อยังอันได้อยู่แต่ยังบ่ได้หลายเขาว่า โอ้บ่บ่แชมปะผัวจังน้อยก็อันนี้ซั่นนี่แล้วว่า
อืม
มื้อค่อยไปกินนั่น กับพี่แตนมัน
เดี๋ยว สองข้างทางเหลื่อมมาภาพแล้วนี่
ลูกชายกำลังขับรถมาเห็นงานรถติดขนาดซั่นเด้
แฟงบ่
อืม
บอกแกค่อยๆมันเหมือนแฟงมันคล่องแล้วล่ะมันรู้จักกันแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้แกก็คล่องแล้ว
คล่องค่อยๆแล้ว
ค่อยบอกแกว่าอัน ค่อยมาเด้ออันแกกำลังเลิกโรงเรียนแล้วแกก็มาเอารถไปจอดไว้มองจอดรถพี่แซก
อืม
บ่ได้เสียค่าจอดรถอัน เอาจอดไว้แถวโรงเรียนไปหาเลาะมองจอดอีกเสียค่าจอดรถอีก
แม่น
มองมองจอดก็หายากๆแกว่า
โอ้รถติดในกรุงเทพเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
กรุงเทพมหานคร สิยังกินข้าวมื้อนี้
เห็นร้านอา
โอ้ โหเด้อ
กินราดหน้ากันว่ะ
ร้านนากินกันแต่ให้แซ่บ
ร้านนาน หมูนิ่มเด้
คือว่าอันต้มเนื้อถูต้มมันเมื่อคืนนี้ต้มแล้วหลับแล้วก็บ่ได้กินเลย
บ่
เนื้ออิหยัง
เปื่อยแล้วก็มาอันที่สูบไปให้อันนี้
อืม เอาอัน เดี๋ยวอีเฮ็ด ไปเผื่อดอก ย่างเมาเด้อขี้ขานย่างไปอัน ถนนมื่น
ถนนเมื่อนบ่ได้แดกกูดอกเกือบตะปูบัดนี้ จนรำคาญเจ้าของดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่
ของเจ๊จินหันอย่างเทได้เราพับได้พุ่นแล้วเรา แพงเด้ของเรา คู่ละสามพันกว่า
หือ
แบบพับได้อือเกือบเนาะ
เกือบอ่ะ ผู้แพงมากกว่าสามพันสองนั่น
แพงขนาดเขา
หิมะบ่ค่อยงามเท่าใดพี่น้องเอ้ยหิมะเริ่มละลายแล้ว
เพื่อนเกอพากันนั่งกินค่อยโทรหาว่านั่งกินมาม่ากันซะเด้ คนเลยว่าเอาแม่เออเขาเลยว่าแม่ทำราดหน้าจะกินได้ไหมล่ะได้เหมือนเดิมซะเด้
ไฟวะ
มันไทยก็มีปิดนี่
อัน อเล็กมาเล่นนำนั่งเล่นอยู่กับอเล็กสองคน
ผู้บ่าวน้อยวะ
อืม ยังเมื่อคืนนี้คุยแต่กับผู้สาว
โอ้ย
เด้อ
กูเบิ่งไม่รู้ว่าคือพ่อมึงคักแน่นอนวะ
เย้ย
อัน
ฉีดน้ำหอมลองทุกกลิ่นนะกูจนวินน้ำ
เออไปเหมือนไปหาลุงว่าเลือกติลุงให้อันหนึงจะได้แกก็เลือกก็อย่างแบบนั้น
แล้วเพิ่นก็เอามา ผู้ใดน้องโทรมา
ใจสีน้ำหอมแฮมหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ฉีดน้ำหอมคันนี้แล้วฉันว่าฉีดน้ำหอมนี่เรียบร้อยห้ามีผู้สาวเรียบร้อย
ฮัลโหล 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 Var link kvar? Ja, jag är jag sin fru. Nej, jag vill inte ha, tack. ค่อยลืมว่าเจ้าไรอันสดค่อยกันรับ
คนละคันรับก็บอกในโทรศัพท์ก็ได้
ค่อยกันนึกมันเข้าเองอัตโนมัติเด้โทรศัพท์ค่อย
อืมบ่เป็นหยัง
อันมันนั้น บัดทีนี้
เห็นไลฟ์สดมาจากไหนเลยนี่ แฟนคลับมันมาจากไหน หิมะมันถือกัน ถือขี้หินมันเป็นสีดำด้วยเนาะ
อืมบ่งามเนาะเป็น
บ่งามเลย
หิมะขี้สีกเลยเขาว่า
มันเกินเท่าไหร่เนาะ
มันถือขี้หินก็ตัดออก
มืดเสาละสิมื่น
มื่นบ่มื่น
มื่นแล้ว
เออไม่ใส่ให้อีกก็
อย่ามือแรงมันแข็งเลย เมืองมันแข็งเนี่ยมืออื่นเสามันจะมื่น ขับรถกับมื่นมืออื่นเสาเนี่ย
เมื่อวานนี้เลิกงานไปว่าวันนี้ได้กิ้งไปนะ
มันมึนบ่
มื่นแห้งเลยเข้าไปอยู่มองห่างๆย่างไปรถเมล์โอ้ว่ะ
แต่ว่าอัน คันคันมันตกมาอีกนี่กะกี่มื่นเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่หิมะตกเพิ่มอีก
เออบื้นตกมาก็บ่นี่ดอกมันก็สิเริ่มแข็งแล้วบัดนี้
ตกทีแรกมันก็มื่นอยู่นั่นแหละ
สามองศาครับวันนี้บวกนะครับ ไม่ใช่ลบ
เห็นมองนี่ละเฮ็ดฮอดตอนมาทีแรกแอนบอก
เจ้าก็ไปเองสิที่นี่
บอกแอนก็ไอ้ ไอ้ปิดพามานั่งกินเหล้าอยู่พวกนี้เลยเทื่อแรกเลยมาทีแรกมื้อแรกเลยเนาะ ซื้อเลิกนั่งกินอยู่หลังเมียงนี่
อาบหิมะคือสาวอันนี้เด้
โอ้ยเอาสองปีรถหนาว
อัน
ไข่แดกเลยซะเลย ได้น้ำปลาน้อยขวดนะเว้ยแมวดำ
บ้านดงไหวนี่อัน พากันจัดงานดูเนาะ
ว่าในเมืองเนาะ
อืม
ซุมื้อนี้โอ้เจริญ
บัดที่นี่มีถนนสี่เลน
คักแล้ว
และแห่งแบบว่า จัดงานดูเดี๋ยวกับงานนั้น
เท่เลยว่าติ
คนป่วยอันคนแก่เดี๋ยวกับงานอันนั้นอันนี้ต้อนรับผอใหม่
ใช่ว่าคือ
อัน
โอ้เจริญคักบ่น้องว่าจังว่า
ตำบลไหโศกผออหย่างแบบอันนี้เลยทำไม
กลางงานเนาะ
มันต้องไว้ขอเผลอๆสิเจริญกว่าพุ่นแหล้วเจริญกว่าบ้านผือพุ่นล่ะจักหน่อย มันผือมีนิยมซื่อๆหั้นเนาะคันมีนิยมนี่มันผือต้องไว้แล้วเจริญกว่าน่ะ
ต้อนรับผอโรงเรียนไหโศก
คิดแต่ว่าอันบ้านนั้นแว้งอันขนาดมีหลวงปู่นาคก็ยังบ่เจริญส่ำบ้านหนองหวายเนาะ
ผู้ใดเนาะมาเป็นผออยู่โรงเรียนมันโศกนี่
มันเป็นทางสุดไง
บ่แม่นนั่น
นั่นแหล้ว ทางผ่านนำเนาะท่าบ่อท่าแบจังซี้เนาะ
น้องไอ้เป็ดบ่นี่
อันนี้มันเป็นทางออกไปได้หลาย
กับลูกหลานเราลูกหลานเขาเจ้ามาเฮ็ดมาหยังคือว่าล่ะพวกเขามีเงินมีทองเขาก็ไป กลับสู่บ้านเกิดเขาเนาะ
นี่ออกไปเลยออกไปหนองคายออกไปนั่งได้หมดเป็นทาง บ่สุดไง มันแวงเป็นทางสุด
บ้านแวงออกไปใส่บ่ได้เนาะบ้านหนองหวายไปท่าบัวหนองคายอย่างไรเบิดเนี่ย
เออได้เบิดแล้ว
ดงอุดร
สอดออกไปหนองคายไปลาวไปลือ
มันเป็นทางผ่านนั้น มาเมืองท่องเที่ยวหลายเมืองอยู่เด้น้ำทรงน้ำโสมอีหยัง
เมืองท่องเที่ยว ไอ้เนี่ยว่ามีรถทัวร์อย่างบุญสนคำบอกว่า
บ้านบ้านแวงหันเจริญแต่ว่ามีหลวงปู่นาคเท่านั้นล่ะนะ
เออมีมีมีวัดท่านละงามงามท่านละ
แต่วันบ้านหนองหวายนี่ในหมู่บ้านลูกหลานพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเด็กน้อย รุ่นใหม่ๆเขาก็ไปพัฒนาให้มันเจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาแต่ว่าเอาเบิ่งแต่ลานไม้อันนั้นก็มีฮอดถ้าบ่ละ
บ้านโศกหันเป็นขนาดบ้านโศกเป็นตำบลยังบ่มีเซเว่นเนาะ บ้านหนองหวายมีเซเว่นเฉยเนาะ
มีฮอดลงป้ามีฮอดแต่ ลงขาย
หลักอัน
พลังงานแสงอาทิตย์อยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี้ว่า
เอออยู่ข้างบ้านบักเวทไหม
โอ้
หลักอันนั้นนั้นหลักอัน ดีทงดีแท็กหลักอันเอียงก็ จี พี เอ็น ที เอส เอียงมีเบิดเอ็นบ้านหนองหวาย
มีเบิดเลย
มีฮอดอันเอียงก็อันอู่ อู่ซ่อมรถอู่ล้างรถ
อีกอย่างนึงนายกอบตอยู่ท่าน เขาลงไปบ้านอื่นเนี่ย
บ่ที่จริงอบตนี่ มัน
ต้องอยู่ไฮโซ
มันต้องบ้านโศกคนนี้มันมาอยู่บ้านหนองหวาย
อืมมันต้องไว้อยู่ไปมันต้องอยู่บ้านโศกบ้านโศกมันกว่าอันนี้
หน่วยงานอบตอยู่บ้านหนองหวายเฉยแล้ว
เหมือนกับนายกอบตนั่นมีแต่คนบ้านหวาย
ไอ้ลุยบ่แม่นบ่เป็นเดี๋ยวนี้
ตั้งแต่ตั้งก่อตั้งไว้ก็เห็นว่าบ้านอื่นได้เป็นแต่บ้านน้อยได้เป็น
เมื่อวานนี้เห็นผู้ใดว่าไลฟ์สดอัน งาน ใกล้ๆ งาน เลี้ยงเมี่ยงก็ผู้สูงอายุ วันผู้สูงอายุ
โอ้ เดี๋ยวเขามาเต็มเลย พุ่มหลังมาเต็มเลยสามสี่คันเลย
แพงว่าตำรวจเข้ามายังผู้เช้าเต็มตอนนี้
ค่อยเว้าสู่เจ้าฟังในออดก็อยู่ตอนค่อยเว้านะ ออดเราก็นั่งกินข้าวอยู่นำกันนั่นล่ะ
ข้อยก็เว้าจุ่มซื่อนี่ล่ะข้อยก็ว่าตำรวจเต็มซื่อนี่ล่ะ
ค่อยนึกว่ามันจะเว้าสู่ไอ้ออดฟัง
เต็มอยู่นี่หวะ เต็มอยู่คุกเนี่ยบ่
ฮอดแล้วพี่น้อง ที่ ห้างสรรพสินค้าแล้วครับ นี่พี่น้องเอ้ย